สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามหน้า channel YouTube ของลุงมานพกับป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ในประเทศฟินแลนด์นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะที่เปลี่ยนชื่อช่องจากลุงมานพป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์มาเป็น Manop Khungrai นะฮะภาษาอังกฤษนะฮะ Manop Khungrai เพราะว่ามันไปพ่วงกันกับระบบของการใช้อีเมลใน Gmail เพราะว่าการติดต่อกับหน่วยงานหรือกับงานเกี่ยวกับงานส่วนตัวต่างๆ มันเป็นกลายเป็นชื่อภาษาไทยแล้วติดต่อฝรั่งในการซื้อของต่างๆก็ได้ไอ้ทางออนไลน์นะฮะเขาอ่านชื่อไม่ออก มันกลายเป็นชื่อภาษาไทย ก็เลยเปลี่ยนกลับมาเป็นชื่อ Manop Khungrai เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เป็นลุงมานพป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ฟินแลนด์ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ยังพามาดูอีกช่วงหนึ่งของการดูแลสวนราสเบอร์รี่นะครับ ราสเบอร์รี่หลังจากที่ทำรั้วผูกเชือกกันล้มต่างๆแล้วดายหญ้าให้ทั้งหมด ตอนนี้เป็นช่วงฤดูที่ใกล้เก็บเกี่ยว ก็คือยังไม่ถึงหรอกอีกประมาณสัก2 อาทิตย์ ก็คงจะเริ่มสุกตอนนี้เป็นลูกแล้วมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ดายหญ้าไปครั้งที่แล้วที่คลิปที่แล้วทำไว้ดู ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่าที่เป็นร่องระหว่างเชือกกั้นนะฮะรั้ว มันต้นใหม่นะต้นใหม่ที่ขึ้นมาจากตอที่เราแค่ตัดออกเราไม่ได้ขุดตอทิ้ง เพราะถ้าขุดตอแล้วจะกระทบกระเทือนเพราะมันรากมันถึงกันกับตอต้นที่เราเอาไว้ เราก็ใช้วิธีการตัดนะพอตัดแล้วมันช่วงเจริญเติบโตมันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดนี้ทางเดินไม่มีเลยนะฮะทางเดินก็จะตัน อันนี้ยังมีพอมีทางว่างบ้างนะฮะมาดูครับนะมันขึ้นมาใหม่ ถ้าหากว่าเรามีที่ขยายเพิ่มเราก็สามารถที่จะขุดต้นอ่อนพวกนี้นะฮะต้นใหม่ขึ้นพวกนี้ที่สูงประมาณหัวเข่าแล้วขุดตอไปแล้วไปปลูกนะฮะช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการขยายพันธุ์นะครับ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะขยายพื้นที่เราก็จะตัดทิ้งเลยพอตัดทิ้งแล้วปีนี้ก็ไม่ขึ้น จะรอก็คือช่วงนี้ของปีหน้านะฮะประมาณเดือนกรกฎามิถุนากรกฎามันจะขึ้นมาใหม่นะฮะถ้าเราตัดไปแล้วมันก็ตายก็หยุดไปเลย หยุดการเกิดแล้วนะฮะหมดเวลาที่จะเติบโตแล้วเราตัดออกเพื่อสะดวกในการเดินเก็บนะฮะดูร่องนะตอนนี้ร่องไม่มีทางเดินเลยนะฮะ แล้วผลกำลังออก ติดลูกหมดแล้วนะครับ หลังจากคราวที่แล้วที่ให้ดูว่าออกดอกขาวๆเต็มไปหมดตอนนี้เป็นลูกหมดแล้วนะครับ ติดลูกหมดแล้ว ติดดกมากด้วยนะฮะเพราะทำฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมนะฉีดให้นะ จะเห็นว่า กิ่งนี้ฮะนี่ติด นี่ต้นนะ ต้นหนึ่งออก ทุกกิ่ง ติดลูกทุกกิ่งนะฮะ แล้วกิ่งหนึ่งก็ติดมากๆโอ้ยจับแรงก็มีหนามนะ นี่คือราสเบอร์รี่ระหว่างกำลังติดลูก เดี๋ยววันนี้ ฝนเว้นช่วงให้1 วันนะ ตกมาแล้วเกือบ 4-5 วันแล้ว ฝนตกติดต่อมา 4-5 วันแล้วติดตกไปอีกประมาณ1 สัปดาห์มีวันนี้วันเดียวที่เว้นช่วงให้นะฮะเดี๋ยวก็จะทำให้เป็นร่อง ให้เดินได้ไม่งั้นเราเดินเก็บเนี่ยมันจะ ขูดแขนเราข่วนแขนเราเพราะว่ามันเป็นหนามต้นเป็นหนามนะครับหนามเล็กๆหนามเล็กกว่าดอกกุหลาบต้นกุหลาบอันนี้เราลองเก็บไปแล้ว เก็บมาแล้วก็กองทิ้งเดี๋ยวเราเอารถ สามล้อรถเข็นมาเข็นทิ้ง นะ ส่วนต้นที่มันอยู่ใกล้ๆเชือก เราสามารถที่จะเอาเข้าไปในเชือกได้แต่ถ้าห่างเชือกเราก็ตัดทิ้งเลยตัด ติดดินเลยนะฮะให้จมติดดินเลย ไม่ให้ตอมันเหลือไม่ให้มันป่งขึ้นมาเมื่อเราเดินเก็บยากครับ นี่ครับราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นี่ราคาเก็บก็ เก็บเราเก็บขายเนี่ย ราคาเราขายถูกนะถูกกว่าตลาดนะฮะ เพราะเราขายเก็บตรงเราไม่ได้เสียภาษีแล้วก็เราเก็บเองทำเอง ขายเองจะมีลูกค้ามาซื้อ ลิตรละ8 ยูโรนะฮะ8 ยูโรก็คูณได้32เป็นเท่าไหร่ก็32 บาท1 ยูโรก็ เท่ากับ32 บาทนะคูณไป8 ยูโรคูณ32นะฮะ ต้นดกมากถ่ายย้อนแดดนิดนึง นี่คือต้นใหม่ ต้นใหม่อ่อนๆ ต้นใหม่พวกนี้ที่เกิดปีนี้เนี่ยปีหน้าก็ได้ให้ผลิต ผลนะให้ผล ของปีนี้เดี๋ยวเราเก็บเสร็จเราก็จะตัดต้นทิ้งเลยนะตาย ตัดให้สูงประมาณ1 คืบ เพราะปีหน้า ต้นเก่าที่เราตัดทิ้งตรงโคนมันจะแตกขึ้นมาใหม่นะ แตกหน่อขึ้นมาใหม่ ใช้การติดตามดูแล เรียนรู้นานพอสมควรหลายปีนะฮะกว่าจะมาทำได้ เข้าใจมันของแท้ก็ต้องถามอยู่เรื่อยๆผู้รู้ พอดีหัวหน้างานที่ทำงานเขาก็ปลูกอยู่แต่ก็ปลูกไม่มากประมาณ10 กว่าต้น เขายังถามเลย มานพจะเอาพันธุ์ในราสเบอร์รี่เพิ่มไหม บอกไม่เอาแล้วเมื่อก่อนเคยขอเขาไว้ นี่ตอนนี้ไม่เอาแล้วไม่มีที่ของเราก็ตัดทิ้งแล้วแต่เขาก็จะมาให้เขาบอกเพื่อมันคนละพันกัน <laughs> นะนี่ราสเบอร์รี่นะครับ ราสเบอร์รี่แล้วก็จะดูจัดการกับสตรอเบอรี่อีกนะฮะเดี๋ยวรีบเอา ทางเดินให้โล่งก่อนวันนี้ทำให้เสร็จก่อนฝนตก เพราะสตรอเบอรี่จะต้อง ทำ ที่ครอบ ร่องเพราะว่าไม่ให้นกกินเห็นได้ว่าที่สตรอเบอรี่คอนโดเราทำไว้แล้วแล้วก็ได้ผลนะฮะนกไม่กวนเลย เริ่มออกสี 2-3 วันคงเก็บได้ สุกนะหลายลูกก็ทยอยเก็บ แล้วก็ใส่ตู้ฟิตไว้นะแล้วเอามาทำแยมทำ น้ำผลไม้ทีเดียวเลย ครับแล้วได้ชมกันไป คลิปราสเบอร์รี่เสร็จแล้วก็ต่อท้ายด้วยปิดท้ายด้วยสตรอเบอรี่นะฮะสตรอเบอรี่คอนโดสตรอเบอรี่ใส่ปลูกขึ้นใส่กล่องใส่บล็อกใส่กระถางนะฮะ ครับวันนี้ก็ ให้ชมกันแค่นี้ก่อนแล้วลุงมานพจะรีบ ถางดู <laughs> เดินไม่ได้อย่างนี้เก็บเข้าไปเดินนี่เราก็เหยียบสะดุดนะฮะแล้วก็หนามมันขีดข่วนแขนขาเอานะครับ รกด้วย รกมากยุงก็จะเยอะแมลงก็จะกัด ตัวเหลือบตัวริ้นตัวอะไรก็อยู่ข้างใน ทำให้สะอาดโล่งๆแล้วเราดูแลง่ายครับ14ร่อง ช่วงนี้ดีจังได้ฝนนะฮะโอเคครับพบกันคลิปหน้าครับจากลุงมานพกับป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ครับ